สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำ เราจะมาจุดประกายความคิดกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่อยู่ใกล้ตัวกันครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยคงจะเคยรับประทานอะโวคาโดนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็ให้ไขมันดีกับร่างกาย จึงเป็นที่นิยมสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่รักสุขภาพนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเลือกซื้ออะโวคาโดเนี่ยปราบเซียนมากๆ เพราะเวลาที่เราไปซื้อเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าอะโวคาโดลูกไหนมันจะสุกแล้วกินได้ หรือลูกไหนเนี่ยจะดิบยังกินไม่ได้ หรือว่าลูกไหนเนี่ยเน่าแล้วนะครับ เผลอๆซื้อไปบางครั้งเนี่ยก็เจอว่ามันกินไม่ได้จนเราต้องโยนทิ้ง แล้วก็กลายเป็นขยะไปก็มีครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีนวัตกรรมที่จะสามารถช่วยในการเลือกซื้ออะโวคาโดได้ครับ จะได้รู้ว่าลูกไหนเนี่ยมันสุกกำลังกินฮะ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นบรรยากาศในงาน Consumer Electronics Show สองพันยี่สิบสาม ขณะที่บริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งกำลังนำเสนอแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่ช่วยวัดความสุกของผลไม้สดที่เก็บรักษายากอย่างอะโวคาโดและก็สตรอเบอรี่ที่ท้าทายผู้บริโภคในการเลือกซื้อครับ เพียงแค่เราสแกนอะโวคาโดที่เครื่องจะแสดงผลการวิเคราะห์คุณภาพของเนื้อผลไม้และก็ความสุกออกมาทันทีทำให้สามารถคาดการอายุการเก็บรักษาได้ และก็ยังมีเครื่องสแกนความสุกแบบตั้งโต๊ะ พอวางผลไม้ลงไป เครื่องจะมีแสงส่องไปที่ผลไม้ แล้วผลการวิเคราะห์ก็จะไปแสดงบนหน้าจอแท็บเล็ต โดยทั้งสองรูปแบบใช้เทคโนโลยีอินฟราเรดมาช่วยวิเคราะห์คุณสมบัติภายในผลไม้ เพื่อช่วยลดขยะอาหารสำหรับห่วงโซ่อุปทานครับ ซึ่งการทำงานของเครื่องสแกนความสุกเจ้าผลอะโวคาโดเนี่ยนะครับ มันมีหลักการทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปถอดรหัสกันเลยครับ เครื่องสแกนความสุกเนี่ยนะครับใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ในการวิเคราะห์และประมวลผลเทคโนโลยีอินฟราเรด มีหลักการทำงานก็คือเมื่อคลื่นแสงอินฟราเรดส่องผ่านผลไม้ ความสามารถในการดูดกลืนแสงและปริมาณที่ดูดกลืนแสงของโมเลกุลภายในผลไม้ จะสะท้อนถึงปริมาณขององค์ประกอบภายใน เช่น แป้ง น้ำตาล ที่บ่งบอกถึงความสุกของผลไม้ ซึ่งค่าที่ได้เนี่ยจะถูกส่งไปยังแพลตฟอร์มบนคลาวด์เพื่อการวิเคราะห์เชิงลึกถึงสภาวะความสุก ซึ่งผลการวิเคราะห์นั้นจะถูกส่งผ่านแอปพลิเคชันบนแท็บเล็ตหรือมือถือ แจ้งว่าผลไม้นั้นสุกในระดับไหน ทำให้ผู้ซื้อสามารถเลือกซื้อมาบริโภคได้ตามความตั้งใจ รวมถึงผู้ผลิตและผู้ขายก็วางแผนการขนส่งและจัดจำหน่ายได้อย่างเหมาะสม ลดการสูญเสียอีกด้วยครับ เครื่องสแกนความสุกเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยสร้างความยั่งยืนทางด้านอาหาร ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำคือ Farm to Fork นะครับ เพราะสามารถที่จะช่วยลดปริมาณขยะจากผักผลไม้สดที่มีมากถึง หนึ่งใน สาม ของผลผลิตเลยละครับ ครั้งหน้าเราจะมาอัปเทรนด์ไอเดียทันสมัยใกล้ตัวอะไรกันอีก ติดตามได้ใน Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำกันนะครับ สวัสดีครับ